อัปเดตดวงชะตาชาวพิจิกนะคะ ในดวงชะตา 1-15 มกราคมปี 67 นะคะ หลังหยุดยาวปีใหม่นี้นะคะ เมื่อเปิดงานมาดวงดาวจะเป็นอย่างไรนะคะ ที่แน่ๆดาวโชคลาภเริ่มเดินหน้าเข้าสู่ภพเรือนการเงินนะคะ ไปอัปเดตดวงชะตาชาวพิจิกแบบรอบด้านกันได้ในคลิปนะคะ ท่านใดลัคนาราศีพิจิกรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 พฤศจิกายนถึง 14 ธันวาคมก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องดวงเรื่องการพยากรณ์ฝากกดติดตามช่อง Hora59 ไว้นะคะ ชาวพิจิกนะคะในช่วง 1-15 มกราคมนะคะ ดวงดาวไปรวมกันอยู่ในภพกระดุมพระหลายดวงนะคะ เป็นภพเรือนเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองรายรับผลประโยชน์นะคะ ดังนั้นเนี่ยชาวพิจิกเปิดงานมาถือว่าดวงดาวมีการเคลื่อนไหวในเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองเกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะวันที่ 31 ธันวาคมดาวพระเกตนะคะย้ายเข้ากระตุ้นภพเรือนอรินะไปอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสก็คือดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินนะคะ ในช่วง 9 มกราคมไปนะคะ ดาวการเงินของชาวพิจิกเริ่มเดินหน้านะหลังจากที่เดินถอยหลังมาเป็นระยะเวลานานนะคะ ชาวพิจิกจึงมีความเคลื่อนไหวทางการเงินนะในหลังปีใหม่นะคะ เรียกว่าอาจจะเป็นในเชิงเรื่องของการได้ข่าวคราวเรื่องเงินก้อนนะหรือว่าเงินผลประโยชน์รายได้ที่ติดต่อค้างไว้ตั้งแต่ปลายปีนะคะ ก็มีทิศทางขยับเคลื่อนไหวเนื่องจากดาวพุธก็เริ่มเดินหน้าเข้าสู่ภพเรือนการเงินในช่วงวันที่ 9 มกราคมเช่นเดียวกัน สำหรับทิศทางการเงินของชาวพิจิกถือว่ามีเกณฑ์นะได้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินก้อนได้นะคะ เนื่องจากดาว อาทิตย์นะคะไปอยู่ในภพเรือนของดาวพฤหัสนะซึ่งเป็นคู่มิตรนะคะบ่งบอกว่าชาวพิจิกมีเกณฑ์ที่จะได้เงินนะจากเรื่องของการได้สินเชื่อได้วงเงินหรือได้เครดิตนะคะณช่วงเวลานี้อาจจะเป็นลักษณะเงินก้อนนะหรือการวิ่งเต้นทางการเงินก่อนที่จะได้รับมานะคะ เนื่องจากดวงดาวไปกระตุ้นภพเรือนของการแก้ไขปัญหาการเจรจาการวิ่งเต้นก่อนที่จะประสบความสำเร็จเรื่องเงินก้อนนะคะสำหรับดาวอาทิตย์และดาวพุธนะคะ ไปอยู่ในภพเรือนการเงินของชาวพิจิกนะคะ หมายถึงมีการ วิ่งเต้นการติดต่อการสื่อสารช่วงนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองมากขึ้นนะคะ อาจจะมีลักษณะลูกค้าใหม่เรื่องการงานที่ต้อง present นะคะ หรือว่าไปเกี่ยวข้องกับเอกสารทางการเงินได้ด้วยนะคะณช่วงมกราคมนะคะ ดาวพุธย้ายวันที่ 9 นะคะ บ่งบอกว่าอาจจะมีลาภทางการเงินมาจากเรื่องการสื่อสารนะใครที่ทำงานในเชิงการพูดการอบรม หรือว่าไปติดต่อลูกค้าถือว่ามีแนวโน้มได้งานในช่วงมกราคมนะคะ แต่อย่างไรก็ดีมีลักษณะดาวไปกระตุ้นภพเรือนอรินะบางครั้งก็จะเป็นไปด้วยเรื่องของ อุปสรรคปัญหาปะปนอยู่บ้างนะหรือมีความยากในเรื่องของการยื่นเรื่องเอกสารปะปนอยู่ในช่วงนี้ได้นะคะดาวรับผลนะคะไปอยู่ในภพเรือนการเงินดังนั้น ชาวพิจิกก็มีเกณฑ์ได้เงินอาจจะเรื่องต่างประเทศเรื่องความคืบหน้ากับเรื่องสินทรัพย์มรดกพินัยกรรมนะคะ การติดต่อทางการเงินที่มีเรื่องราวค้างคาไว้ตั้งแต่ปีก่อนนะหรือเรื่องอะไรในอดีตช่วงนี้นะคะ ก็ย้อนกลับมาติดต่อใหม่ได้นะเนื่องจากคำว่ามรณะก็คือเรื่องอะไรเก่าๆเดิมๆในอดีตด้วยนะคะสำหรับดาวไปรวมอยู่ในภพการเงินหลายดวงนะส่วนหนึ่งก็คือเป็นดาวคู่ศัตรูด้วยนะคะ ชาวพิจิกก็อาจจะมีรายจ่ายเยอะด้วยนะในช่วงมกราคมนะเนื่องจากดาวไปกระตุ้นภพเรือนอริร่วมกับดาวการเงินนะคะ มีเรื่องของเงินที่สะพัดมากขึ้นนะหมายถึงเข้าเยอะออกเยอะนะคะหรือว่าเป็นจังหวะที่มีจังหวะจับจ่ายใช้สอยกับเรื่องภาระเลี้ยงดูดูแลส่งเสียอุปการะที่เข้ามาพอดีนะคะบางครั้งหมายถึงมีรายจ่ายเข้ามาหลายด้านพร้อมๆกันนะเรียกว่าเป็นสภาวะที่เข้ามากออกมากสำหรับเรื่องการเงินนะคะ สำหรับโชคลาภของชาวพิจิกนะคะในช่วงหลังปีใหม่นะถือว่าดาวพระเกตนะคะก็คือเลข9นะไปกระตุ้นภพเรือนอริพอดีนะคะดังนั้นมักจะมีโชคทางการเงินนะเกี่ยวข้องกับเรื่อง อะไรที่ต้องแก้ปัญหาก่อนนะไม่ว่าจะเป็นการงานเรื่องลูกค้าเนี่ยบางทีพูดคุยหลายครั้งหลายทีได้นะคะเรื่องของการได้เงินแบบมีเงื่อนไขนะเช่นเรื่องของการได้วงเงินเครดิตเพิ่มเติมนะคะการนำสินทรัพย์ไปเปลี่ยนเป็นเงินหรือช่วงนี้เงินทองสนับสนุนมาจากเรื่องของการได้สินเชื่อเครดิตต่างๆอย่างไรก็ดีนะคะชาวพิจิกมีดาวศุกร์ทับลัคนานะคะบ่งบอกถึงเรื่องของการ ได้รับความเป็นมิตรการได้รับความช่วยเหลือนะคะหรือว่าเรื่องของการมีลูกค้าสนับสนุนในเชิงขาจรได้นะคะดาวศุกร์ที่ทับลัคนาบ่งบอกว่าช่วงนี้มีตัวช่วยนะคะหรือผู้สนับสนุนมาจากเรื่องเพศตรงข้ามเรื่องคู่ครองหรือบางทีก็มาจากเรื่องหุ้นส่วนได้นะคะ กำลังของดาวศุกร์ตรงนี้นะคะก็ถือว่าไม่ได้เข้มแข็งหรือเสถียรมากนักแต่ก็ถือว่าพึ่งพากันได้ในระดับหนึ่งนะสำหรับช่วงเวลานี้นะคะชาวพิจิกนะคะมีดาวอังคารนะคะก็คือดาวตัวตนเข้าสู่ภพเรือนการเงินนะถือว่าชาวพิจิกนะคะ หลังปีใหม่ก็จะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องเงินเงินทองทองรายรับผลประโยชน์อยู่เสมอนะมีจังหวะทำเงินได้หรือมองเห็นโอกาสหรือการค้าเริ่มขยับคืบหน้านะคะอย่างไรก็ดีไปเป็นคู่ศัตรูกับดาวอาทิตย์นะคะก็คือดาวการงานนะเรียกว่าคู่1 3อยู่ในภพเรือนการเงินนะคะ บ่งบอกถึงบางทีก็มีลักษณะการงานที่ไม่ค่อยถนัดนะหรือไม่คุ้นเคยเข้ามาให้หยิบจับทำนะหรือเรื่องเงินทองช่วงนี้นะคะบางครั้งมีสภาวะได้ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะจากเรื่องการงานนะหรือว่าการงานช่วงนี้มีสภาวะทำมากได้น้อยนะหรืองานโหลดงานเพิ่มต่างๆนะซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงมกราคมนะคะสำหรับดาวพฤหัสนะคะเป็นดาวใหญ่แล้วก็เป็นดาวเรื่องเงินทองลงทุนเสี่ยงดวงของชาวพิจิกด้วยนะคะในช่วงมกราคมไปมีการขยับเดินหน้านะส่วนหนึ่งส่งผลดีเรื่องโชคลาภนะเรื่องเงินทองเรื่องการลงทุนก็อาจจะ มีความคืบหน้ามากขึ้นนะคะแต่สำหรับจุดเปลี่ยนทางการเงินนะคะก็คือเมษายนนะซึ่งก็อีกไม่กี่เดือนแล้วนะที่ดาวการเงินนะคะจะออกจากภพเรือนอรินะคะก็คือ ออกจากเรื่องอุปสรรคปัญหานะหนี้สินทุเลาเบาบางนะหรือว่าเรื่องของการเงินการทองคล่องตัวขึ้นกว่าปี66นะคะดาวพฤหัสนะคะเป็นตัวแทนเรื่องการเรียนการศึกษาด้วยนะดังนั้นชาวพิจิกที่มีโปรเจกต์ทางการเรียนการศึกษานะที่ช่วงนี้กำลังเหนื่อยๆหรือว่าประสบปัญหาอุปสรรคนะคะก็จะดีขึ้นในช่วงหลังเมษายนเช่นเดียวกันรวมไปถึงความก้าวหน้าทางการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องหน่วยงานองค์กรเรื่องของการเงินงบประมาณเรื่องที่ไปเกี่ยวข้องกับหลักการหลักเกณฑ์หรือทางการเงินการบัญชีต่างๆนะก็จะมีทิศทางขยับดีขึ้นนะในช่วงเมษายนเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับบรรยากาศครัวเรือนชาวพิจิกที่มีครอบครัวนะคะ หลังปีใหม่นะถือว่าอาจจะมีภาระบุตรหลานบริวารเข้ามานะเช่นภาระเลี้ยงดูนะหรือว่ามีกิจกรรมที่ต้องไปเกี่ยวข้องดำเนินเรื่องดำเนินการเกี่ยวข้องกับเรื่องคนต่างวัยลูกหลานใกล้ตัวนะคะหรือว่าจัดแจงจัดการปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องบริวารได้ นอกจากนี้ช่วงนี้นะคะดาวคู่ครองนะมีกำลังเป็นประทับลัคนานะคะถือว่าการพึ่งพานะหรือว่ามีเรื่องการช่วยเหลือกันในเชิงไม่ค่อยเต็มที่นะเนื่องจากอาจจะมีธุระปะปังหรือมีภารกิจแยกย้ายนะคะระมัดระวังในเชิงสูญเสียผลประโยชน์นะข้อมูลผิดพลาดหรือว่าความผิดพลาดทางการงานนะถ้าหากใช้เรื่องของบริวารคนต่างวัยในทางการงานการค้านะคะกับชาวพิจิกนะคะที่อยู่กับหมู่เพื่อนสังคมหรือเป็นโสดนะคะสำหรับดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานของชาวพิจิกในหลังวันที่ 15 มกราคมนะจะย้ายเข้าสู่ภพเรือนเพื่อนฝูงแวดวงสังคมนะคะดังนั้นถือว่า งานในเชิงเป็นกลุ่มเป็นทีมหรืองานที่เกื้อหนุนมาจากเพื่อนแวดวงก็จะดีขึ้นนะในช่วงหลัง 15 มกราคมนะคะสำหรับเรื่องของความสัมพันธ์การคบหานะคะดาวศุกร์ทับลัคนาก็ค่อนข้างดีในเชิง การเข้าสังคมการพบปะการได้รับความเป็นมิตรจากแวดวงนะก็ถือว่ายังดีอยู่นะคะแต่ก็อาจจะเป็นลักษณะผิวเผินไม่ค่อยยั่งยืนนะหรือถ้า พูดถึงเรื่องการคบหาแบบจริงจังช่วงนี้ก็อาจจะเต็มไปด้วยภารกิจนะมีลักษณะการงานยุ่งยากวุ่นวายยุ่งเหยิงก็ส่งผลให้มีระยะเวลาจำกัดในการใช้เวลาร่วมกันนะคะรวมทั้งก็อาจจะมีคนมาขอคำปรึกษาขอความช่วยเหลือนะหรือว่าเรื่องของการพูดคุยแบบผิวเผินการคบหาแบบไม่ชัดเจนช่วงนี้ก็ถือว่าแบบนี้น่าจะมีเรื่อยๆนะคะสำหรับเรื่องทางสุขภาพนะคะชาวพิจิกในหลังปีใหม่นะถือว่า31ธันวาคมไปนะคะดาวพระเกตุไปกระตุ้นภพเรือนอริก็เป็นภพเรือนเรื่องอาการเจ็บป่วยแบบปุบปับฉับพลันนะประเภทพวกแพ้นะแพ้อากาศแพ้อาหารแพ้ฝุ่นนะคะ ซึ่งเป็นเองหายเองหรือบางทีก็เป็นผื่นขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุมีเหตุให้รู้สึกนอนหลับพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอนอนหลับไม่สนิทบางทีก็มาจากเรื่องมลภาวะทางเสียงบางทีก็เป็นเรื่องของทางจิตใจทางอารมณ์นะหรือก็มีเหตุให้เราเนี่ยหงุดหงิดแล้วก็วิตกง่ายเป็นพิเศษนะเนื่องจากดาวกระตุ้นภพเรือนอริในตลอดช่วงเดือนมกราคมนะคะอีกหนึ่งเรื่องนะคะก็คือเรื่องสภาวะทางอารมณ์นะเนื่องจากดาวคู่ศัตรูเกิดขึ้นนะแล้วเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับตัวตนของชาวพิจิกนะคะช่วงเวลานี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังในเชิงอารมณ์นะเช่นใจร้อนหงุดหงิดง่ายส่งผลให้พร้อมบวกพร้อมปะทะได้ง่ายนะก็ให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวพิจิกเพื่อระมัดระวังนะคะ ท้ายคลิปนะคะขอฝากข่าวสารถึงกัลยาณมิตรชาวพิจิกนะคะท่านใดสนใจเรื่องทำบุญเสริมชะตาในโอกาสขึ้นปีใหม่นะคะเป็นการเสริมพลังบุญหนุนดวงหนุนชะตานะคะให้พลิกกลับดีขึ้นนะรวมทั้งใครที่ติดขัดหรือว่าเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรเบียดเบียนหลายด้านหลายทางนะคะผู้สนับสนุนช่องของเราเป็นสะพานบุญช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นมาฝากชาวพิจิกนะคะ สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะ หรือคุณได้แวะเวียนผ่านมาได้ยินได้ฟังนะคะ เป็นผ้าดิบสำหรับบริจาคนะคะ จากราคาเต็ม 159 บาท เหลือเพียง 120 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นผ้าขนาดพิเศษนะเรียกว่าเหมาะสำหรับเรื่องของการทำบุญเสริมดวงเสริมชะตานะคะ หรือใครอยากจะทำบุญวันเกิดนะหรือว่าต้องการเป็นผู้ให้เฉยๆนะคะ สามารถที่จะให้ทางแอดมินนะคะ ส่งต่อให้กับกู้ภัยมูลนิธิได้นะคะ เป็นสะพานบุญให้หรือว่าให้จัดส่งไปที่บ้านของคุณนะเพื่อไปบริจาคเองก็ได้นะคะ วิธีการสั่งซื้อนะคะก็คือแอดไลน์ @boon59 นะคะ มีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะ แล้วก็แจ้งว่ารับกี่ชุดนะชุดเดียวก็ได้นะคะ เป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะ ที่ทางกู้ภัยมูลนิธิก็ใช้ในเรื่องของการห่อหุ้มร่างผู้เสียชีวิตนะคะ หรือใช้ในการเคลื่อนย้ายนะคะ การปกคลุมหุ้มห่อนะจุดที่ไม่สวยงามหรือไม่เรียบร้อยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามได้ ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่ได้รับฟังคลิปนี้นะ ขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านนะคะ ได้หยิบจับเงินทองก้อนใหญ่ เกิดปาฏิหาริย์ทางการเงินนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นโดยฉับพลัน